ฝรั่งหยีหรือฝรั่งอบแห้งนะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันค่ะ ฝรั่งหยีก็คือเป็นการแปรรูปฝรั่งชนิดหนึ่งที่ให้เก็บไว้ทานได้นาน แล้วก็มีรสอร่อยนะคะ ช่วงไหนที่ฝรั่งถูกนะคะ เราก็จะซื้อฝรั่งอันเนี้ยเอามาไว้ทำนะคะ ส่วนผสมก็จะมีฝรั่ง น้ำตาลทราย เกลือนะคะ ขั้นตอนการทำก็คือนำฝรั่งไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอามา ผ่าครึ่ง อันนี้จะใช้ฝรั่ง ธรรมดาไส้ขาวปกติก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เรามีเลยใช้ได้หมดนะคะ แต่ก็ต้องเลือกแบบที่ไม่สุกมาก ไม่สุกจนนิ่มนะคะ ยังมีความกรอบอยู่ มันก็จะได้รสหวานอร่อยกว่า ฝรั่งสุก ฝรั่งสุกพอเอามาทำแล้วมันจะเละเกินไปอะค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็เอานำมาหั่น เป็นชิ้นๆนะคะ ชิ้นหนึ่งประมาณ 1 เซนพอนะคะ ไม่ต้องใหญ่มาก แล้วก็ถ้าบางไปอะเวลาตากแล้วมันจะ แห้งเกินไป แล้วก็ถ้าหนาไป มันก็จะไม่ค่อยแห้ง จะแห้งยาก เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ หั่น แล้วก็ พักเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราหั่นฝรั่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้ตามนี้แล้วใช่ไหม เราก็หาภาชนะอีกใบหนึ่งนี่นะคะ เอาฝรั่ง ที่เราได้นะคะ แบ่งใส่ ทยอยใส่ไปนะคะ กะปริมาณเท่าที่เรา คลุกเคล้าได้สะดวก ใส่น้ำตาล โรยน้ำตาลไปนะคะ ไม่ต้องเยอะ ทีละน้อยๆก่อน แล้วก็ ใส่เกลือค่ะ อันนี้ที่ใช้จะเป็นเกลือชมพูนะคะ เดี๋ยวบางคนถามอีกว่า ใส่อะไรสีชมพูบอกไม่เห็นหมดเลย ก็คือใช้เกลือชมพูนะคะ เกลือหิมาลัย นี่นะคะ เคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ เติมฝรั่งลงไปอีก แบบนี้นะคะ ค่อยๆเติม แล้วก็ ใส่น้ำตาลทราย เกลือ อัตราส่วนเดี๋ยวจะมีให้ใน รายละเอียดนะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ที่ใส่ทีละหน่อยนี่คือมันจะได้ทั่วถึงกันนะคะ น้ำตาลเกลือจะได้เข้ากันดี เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ เติมไปเพิ่ม ก็ทำเหมือนเดิม เติมน้ำตาลลงไป ใส่เกลือ เติมน้ำตาล เติมเกลือค่ะ นี่นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้ชิมรสชาติได้นะคะว่า อยากให้มันหวานกว่านี้หรือว่าเค็มกว่านี้นะคะ ก็เติมได้นะมันจะมีน้ำมานะคะ เสร็จแล้วนำ ฝรั่ง ที่เราคลุกเคล้าแล้วนะคะ ใส่ลงในขวดโหลแบบนี้นะคะ หรือจะใส่ในถุงพลาสติกก็ได้ค่ะ เพื่อให้แบบว่าเราสามารถพลิกกลับมันได้นะคะ หลังจากที่เรานำฝรั่ง ใส่ในโหลหมดแล้วนะคะ ก็ปิดฝาไว้นะคะ เนี่ยนะคะ เขย่า ให้เรียง ลงไปให้สนิทเนี่ยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย 24 ชั่วโมง ต้องคอยมาเขย่าหรือพลิกกลับโหลอย่างเงี้ยนะคะ พลิกให้มันเป็นอย่างเงี้ย ทุก 6 ชั่วโมง เพื่อมันจะได้ทั่วแล้วก็ น้ำเชื่อมน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ซึมเข้านะคะ เนี่ยค่ะ ทิ้งไว้ค่ะ จนครบ 24 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนนั้นกันค่ะ หลังจากที่นี่นะคะ ฝรั่ง ใส่ไว้ในขวดโหลครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ จะมีน้ำออกมา นี่นะคะ นี่นะคะ เนื้อฝรั่ง จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะฉ่ำน้ำแล้วก็ตักออกมาใส่กระชอนพักไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ เอาออกมาแต่เนื้อฝรั่ง พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ แล้วเดี๋ยวนำไป อบแห้งหรือตากค่ะ นี่นะคะคือเนื้อฝรั่ง ที่เราดองไว้ นี่นะคะ แช่ไว้ในน้ำเชื่อมน้ำตาลกับเกลือ นี่นะคะ แล้วก็ใส่พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ สักครู่หนึ่งให้มันแห้งกว่านี้นิดหนึ่งอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอา ไปอบในเครื่องอบแห้งหรือเครื่องอบลมร้อนนะคะ หรือถ้าใครไม่มีจะใช้ตากแดดก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราพักฝรั่งไว้จนสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ ก็เอามาเรียงลงในถาดอบนะคะ นี่นะคะ เรียงใส่ถาดอบค่ะ แล้วก็เอาไปอบแห้ง นี่นะคะ หลังจากเรียงหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอานำไปเข้า เครื่องอบกันค่ะ หลังจากที่เราเรียงผลไม้ใส่ชั้นอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ นำเข้าอบค่ะ นำเข้าอบนะคะ ตั้งเวลานะคะที่ 3 ชั่วโมงนะคะ ใช้ไฟ 60 องศานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราอบแห้งนะคะ ผ่านมา 2 ชั่วโมงนะคะ ก็จะมาลองดูนี่นะคะ ก็เริ่มแห้งแล้ว นี่นะคะ จะไม่มีน้ำแล้ว แล้วก็เริ่มแห้งบ้างแล้ว นี่นะคะ ลองดูชิ้นดู นี่นะคะ ชั้นล่างๆก็เริ่ม แห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลังจาก ครบเวลานะคะ นี่นะคะคือ ฝรั่งหยีของเราที่อบครบตามเวลาแล้วนะคะ จะได้เนื้อฝรั่งแบบนี้เลย นี่นะคะ แต่ละชั้น นี่ค่ะ ถ้ายังไม่ชอบขนาดนี้ก็เพิ่มเวลาได้ค่ะ นี่นะคะคือตัวฝรั่งหยีที่เราอบแห้งไว้ได้ที่แล้วนะคะ ในตอนแรกที่อบก็คือ ไฟ 60 นะคะ ใช้เวลา 3 ชั่วโมง ถ้ามันยังไม่แห้งตามที่เราต้องการนะคะ ก็เพิ่มเวลาได้นะคะ อันนี้คือ หลังจากที่เราพอใจแห้งดีแล้วแบบนี้นะคะ ก็ นำใส่จานนะคะ จะ ทานทั้งแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ใส่ซอง ใส่กล่องพลาสติกหรือแพ็กเกจอะไรก็ได้ที่เราต้องการ ใส่ไว้นะคะ จะทานแบบนี้ก็อร่อยนะคะ มันจะมีรสเค็มๆหวานๆ แต่ถ้าจะทำหยี เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนการทำฝรั่งหยีนะคะ หลังจากที่เราได้ฝรั่งที่เราอบแห้งไว้แล้วนะคะ ก็มาเตรียมในส่วนของพริกเกลือนะคะ จะเป็นพริกเกลือแบบนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบที่ใส่พริกป่น แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ <coughs> นำฝรั่งที่เราจะทำหยีนะคะ ใส่ถุง พลาสติกไว้ เพื่อสะดวก ในการผสม เราจะทำเยอะน้อยเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา นี่นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็พริกเกลือนะคะ พริกเกลือนี่ขึ้นอยู่กับความชอบว่าส่วนตัวเราชอบแบบไหนนะคะ แล้วก็ปิดถุง นี่ค่ะ เขย่าให้เข้ากัน นี่นะคะ แล้วก็บี้บี้ เนี่ยค่ะ ก็ เขย่าให้เข้ากัน เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟค่ะ จะใส่กระปุก ใส่ถุงไว้สำหรับทาน หรือแพ็คขายเลยก็ได้ค่ะ